สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่อยากจะมีร้านนะครับเอาไว้เป็นที่ hang out กับเพื่อนๆนะครับนั่งชิลๆกับคนรู้ใจนะครับวันนี้รายการไปไหนดีนะครับขอชวนคุณไปสัมผัสบรรยากาศสบายๆครับที่ร้านสุขุมวิท 49 นะครับอันนี้เป็นชื่อร้านเขาเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านำชัยนั่นเองนะครับอยู่ริมถนนสุขุมวิทเลยนะครับหรือว่า ขยับไปนิดเดียวก็จะเป็นซอยเนินพระหวานพัทยากลางนี่เองนะครับ เป็นร้านบรรยากาศสบายๆนะครับสไตล์ชิลๆนะครับช่วงกลางวันเป็นร้านกาแฟเบเกอรี่แล้วก็อาหารจานเดียวนะครับจานเด็ดรสจัดจ้านนะครับต้องลองชิมนี่เลยยำแซลมอนวาซาบินะครับหรือว่าจะเป็นเมนูดัดแปลงนะครับอย่างลาบปลาแซลมอนนะครับเป็นยังไงนะครับโอ้โหสร้างสรรค์มากๆเลยแล้วก็ยังในด้านของเบเกอรี่ก็มีหลากหลายเมนูให้คุณได้ลิ้มลองกันนะครับเริ่มที่ขนมปังปิ้งแผ่นใหญ่ชิ้นหนานุ่มนะครับวางท็อปปิ้งด้วยไอศครีมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบราดน้ำผึ้งและที่พลาดไม่ได้นะครับกับปังเย็นลาวานะครับเป็นยังไงนะครับสีสันสดใส หวานเย็นดูได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีเค้กช็อกโกแลตลาวาด้วยนะครับเสิร์ฟกันแบบพร้อมไอศครีมนะครับสำหรับในช่วงเย็นนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นถึงตี 2ก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายหลังเลิกงานของคุณผู้ฟังนะครับก็อร่อยอร่อยไปกับยำคอหมูย่างปูอัดวาซาบิแซลมอนวาซาบินะครับแล้วก็ ฟังดนตรีเล่นสดๆกันเลยนะครับแบบสไตล์ชิลๆฟังสบายๆเอนหลังฟังเพลงกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืนนะครับจะมีวงดนตรีมาเล่นให้ฟังกันสำรองที่นั่งนะครับ 0909713408 คุณแป๊บนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0818658343 คุณหนูนะครับก็ลองดูกันได้สำหรับร้านนี้ตกแต่ง ดีมากเลยทีเดียวเข้าไปแล้วก็ประทับใจนะครับลองไปดูกันได้นะครับเปิดบริการแล้วนะครับในช่วงนี้ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะไปใช้บริการกันนะครับ